ครับ ทุกท่านทุกครอบครัวทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับ เราจะเดินหน้าไปพร้อมกันนะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพี่น้องประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสำเร็จสำเร็จทุกประการนะครับ แล้วก็คิดว่ารัฐบาลนะครับ โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมคิดว่าเชียงใหม่เชียงใหม่เรานั้นจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับทุกท่านครับผมนะในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมกันทำการนับถอยหลังไปพร้อมกันนะฮะเพื่อก้าวเข้าสู่วันใหม่และศักราชใหม่ฮะพร้อมกับสิ่งนี้ด้วยนะฮะ
โชคดีทุกคนครับโชคดีทุกคนครับ
เชิญเลยค่ะด้านบนเวทีแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีความสุขไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มนับเขาดาวน์นะคะไปศักราชใหม่ปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เราจะมองไปที่จอนะฮะพอถึงสิบเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับเป็นการเคาน์ดาวน์ต้อนรับวันใหม่ศักราชใหม่กับปีมะเสงปี สองพันสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่สิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year twenty twenty-five สวัสดีปีใหม่ครับ
และก็ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และขอขอบคุณประธานพิธีค่ะท่านวิทยาปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีวันปีใหม่พา
ท่าน
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ผู้ราชการใหม่ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
โรคยามดีเปรมปรีชื่นชม
รวมถึงผู้บริหารเกียรติชาวเชียงใหม่
ต่างสุขสมนิยมยินดี ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
Happy New Year สองพันยี่สิบห้า และสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สำหรับของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุดยิ่งใหญ่อลังการอีกครั้งค่ะ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านทศพลอภิรติมัยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงท่านผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะรวมไปถึงกับศิลปินวันนี้ที่มามอบความสุขให้เราค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะศิลปินจากวงไม้เมืองนะฮะคุณพัชชัยเอฟแล้วก็คุณปิงปองศิรศักดิ์นะครับแล้วก็วง ซี จี เอ็ม สี่แปด นะฮะคุณตั้มวราวุธครับแล้วก็มีคุณแพทริกอนันดานะฮะแล้วก็คุณซาร่าซาโรล่าด้วยนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้สำหรับทุกคนและตัวคุณเองค่ะ
ขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดีมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะฮะกับปีมะเสงปี
ค่ะ
สองพ ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคไม่ภัย ปังปังเฮงเฮงรับปี สองพันห้าร้อย